สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวชลคนรักสมุนไพรอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวชลก็มีสมุนไพรเป็นสมุนไพรป่าเป็นลูกนะคะ เป็นลูกหมากผ่าด้าม หรือที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าต้นคำบอกนะคะ วันนี้เก็บสมุนไพรหมากผ่าด้ามแห้งๆมาตากนะคะ เพื่อจะเอาไว้ทำยาบำรุงกำลังท่านชายนะคะ เป็นชุดบำรุงกำลังท่านชายตัวนี้มีสรรพคุณนะคะ ดีพอๆกับไวอาก้าเลยนะคะ สุดยอดมากนะคะ ช่วยในเรื่องการบำรุงสมรรถภาพทางเพศได้อย่างดีนะคะ ใครที่ไม่ฟิตไม่ปึงไม่ปังเลยค่ะ วันนี้ก็ได้พามาดูนะคะ ไปเก็บหมากผ่าด้ามหรือลูกผ่าด้ามเนี่ยที่มีเขาเล่าลือกันนะว่าเป็นสรรพคุณช่วยในเรื่องการบำรุงเซ็กบำรุงสมรรถภาพบำรุงท่านชายนะคะ ดีพอๆกับไวอาก้านะคะเนี่ยชุดนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาเป็นชุดบำรุงกำลังท่านชายนะคะ จะจัดมารวมๆหลายๆชนิดสำหรับท่านชายท่านไหนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองแล้วก็อยากจะบำรุงร่างกายบำรุงสมรรถภาพทางเพศนะคะบำรุงสุขภาพของน้องชายที่ไม่ฟิตไม่ปึงไม่ปังนี่ค่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดจัดหนักจัดเต็มนะคะ เป็นสมุนไพรรวมๆกันหลากหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นมีสมุนไพรหลายๆตัว เช่นกาวเครือแดงนะคะ เถาวัลย์เปรียง โรดทนงแดง โด่ไม่รู้ล้ม กำลังควายถึก แล้วก็มีนี่ค่ะ หมากผ่าด้าม เห็นไหมคะ แล้วก็มีปลาไหลเผือก ดูทุ่ง กำแพงเก้าชั้น กำแพงเจ็ดชั้น ม้ากระทืบโลง ไอ้เท่าคืนชีพนะคะ กระชายดำ โสมเกาหลี ตังกุย และอื่นๆอีกมากมาย จัดรวมเป็นชุดแบบนี้นะคะ เป็นแพ็คจัดส่งให้ท่านชายท่านไหนที่ไม่มีเวลาหาก็จัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ อยากรู้รายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับตัวยาก็สอบถามกันมาได้นะคะ ทางสาวชลก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาและส่งสินค้าให้นะคะ ชุดนี้ก็ใช้หนึ่งแพ็คเนี่ยดองเหล้าได้ สามถึงสี่ ขวดใหญ่นะ ดอง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์กินเย็นละหนึ่งเป๊กนะคะ ก่อนอาหารเย็นนะคะ ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋านะตีสี่ตีห้าก็เริ่มอยากจะทำงานนะนะ รู้สึกคึกคักขึ้นมาทันทีนะคะ วันนี้สาวชลก็พามาดูสมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะ ในชุดจัดหนักจัดเต็ม ท่านไหนสนใจก็ทักหรือติดต่อตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้สาวชลก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ